マジでジャパン
ช่วงที่แล้วนะครับผมพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวที่ศาลเจ้าอาวาชิมะจิงจะมานะครับผมต่อด้วยช่วงนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันต่อเลยและผมยืนอยู่นะครับที่คาดะพอร์ตนะครับผมคาดะพอร์ตเนี่ยก็จะเป็นท่าเรือนะครับและต่อไปนะครับที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับนั่นก็คือเกาะที่อยู่ตรงนู้นนะครับเราจะข้ามเรือนะครับจากคาดะพอร์ตไปนะครับเดี๋ยวชื่อเกาะเนี่ยเดี๋ยวขอดูชื่อก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะเกาะชื่อว่านะครับโทโมกาชิมะไอแลนด์นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะนั่งเรืออันนี้เลยเนี่ยที่หมุนติ้วๆเนี่ยไปนะครับข้ามไปที่เกาะนู้นกันโอเคถ้าพร้อมแล้วตามมา เดินทางกันแล้วครับไปเพื่อนๆยี่ฮิว นี่เพื่อนๆถึงแล้วครับเกาะที่เราจะไปเที่ยวกันอยู่ข้างหน้านี่เอง ตรงจุดจุดนี้นะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการท่องเที่ยวของเกาะเกาะนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเดินเล่นนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยขอให้ข้อมูลเพื่อนๆหน่อยละกันนะครับเกาะนี้นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับในบริเวณของคาดะแอเรียอ่าซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่เนี่ยที่ไหลเวียนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะนิยมนะครับมาเดินป่าเดินเขากันแล้วก็มาดูสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ยังคงเหลืออยู่เดี๋ยวแชมป์กับเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าไป บรรยากาศดูแปลกๆครับเพื่อนๆครับแล้วก็มีอากาศเย็นมากๆผมว่านี่น่าจะเป็นทางเข้าอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวลองตามผมมาครับ ว้าวเย็นมาก เฮ้ย เพื่อนๆ มานี่มานี่ มันสวยครับสวยมากไม่น่าเชื่อ สวยมาก ไม่ได้แล้วมันต้อง ขอนิดนึง ถ่ายรูปฮะ แล้วแบบบรรยากาศมันมีแบบเป็นฟล็อกฟล็อกมีหมอกลงด้วยอ่ะเออขนาดนี้แบบ ไม่ใช่หน้าหนาวเนี่ย เพื่อนๆมันสวยจริงๆครับนี่เลยเหมือนกับฉากหนังเลยเออไป ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมคือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลกับผมมาว่านะฮะที่นี่เนี่ยคือเป็นที่เก็บนะครับยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับคือคลังอาวุธนั่นเองอืม อ่า อ่ะตรงนี้ครับเพื่อนๆเป็นแผนที่ครับเรานะครับเมื่อกี้เราอยู่ตรงคลังแสงเราก็เดินตรงมาตรงนี้เรามาอยู่ถึงจุดแดงแล้วผมเห็นตรงนี้ฮะมันเขียนว่ากันเมาส์ผมว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่แน่นอนเดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง อ้าว วิ่งขึ้นบันไดแล้วก็จะให้ลงบันไดไปอีกโอ้ ไป อ๋อ เพื่อนๆครับและนี่นะครับคือฐานปืนใหญ่นะครับที่เราเห็นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยปืนใหญ่เนี่ยไม่อยู่แล้วและที่เราได้สังเกตนะครับจากแผนที่เมื่อกี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีหลายป้อมนี่แต่ทำไมที่นี่เนี่ยมันมีแค่สองป้อมตรงนี้ครับเพื่อนๆมีอุโมงค์อยู่ครับที่สามารถคอนเน็กนะครับกับป้อมปืนไปเรื่อยๆนะครับ Hello.
มีกวางด้วยอ่ะเพื่อนๆ คือผมเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวกลัวมันหนีไป นี่คือความสมบูรณ์นะฮะของวากายามะ ดูสิครับ เดินป่าอยู่ดีๆเนี่ย เจอกวางตัวเป็นๆเลย ย้ำนะครับเพื่อนๆครับ นี่ไม่ใช่กวางเลี้ยงนะครับ แต่เป็นกวางป่าจริงๆดูแบบตื่นเต้นอ่ะ ตื่นตูมอ่ะ เจอคนอย่างเงี้ยเพื่อนๆครับ และนี่นะฮะที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะฮะก็เป็นอาคารเก่านะครับที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ดูจากข้างนอกเนี่ยโครงสร้างเนี่ยก็ยังดูแข็งแรงนะครับ ก็ยังดูสวยงามอยู่ แต่เจ้าหน้าที่ครับเขาบอกว่าถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยเราจะได้เห็นโครงสร้างของอาคารนี้สวยยิ่งกว่านี้อีกครับ เดี๋ยวพาไปดูไปก็ไม่ค่อยสูงหรอกครับเพื่อนๆครับ แต่ว่าถ้าจะมาเนี่ยเตรียมรองเท้าดีๆมาแล้วกันนะครับ ที่เหมาะกับเดินป่านี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าขึ้นมาข้างบนตรงนี้เนี่ยมันจะสวยกว่าข้างล่างครับ แล้วมันก็จริงๆด้วย นี่เราได้เห็นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซากโครงสร้างนะครับ มันไม่มีกลิ่นของสงครามอีกเลย มันคือเป็นศิลปะไปแล้วนะครับ ฉากหลังก็จะเป็นทะเล ผมว่าคุ้มนะครับที่มาเกาะนี้เนี่ย แต่ละจุดเนี่ยมันอาจจะห่างกันหน่อย แต่ว่าแต่ละที่เนี่ยที่เราได้ไปสัมผัสเนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วไปเจอความสวยงามแบบนี้ ผมว่าคุ้มฮะ เที่ยวตามจุดต่างๆนะครับที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาวางรูทไว้ให้เนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยแชมป์ก็มาถึงที่จุดเริ่มต้นแล้วนะครับแต่ละจุดเนี่ยก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ว่าคุ้มครับเพราะแต่ละจุดเนี่ยมันมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและตอนนี้ครับเรือครับมารออยู่แล้วเดี๋ยวผมต้องกลับขึ้นฝั่งกันก่อนเจอกันในช่วงหน้าแล้วกันนะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบาย